Dress to Impress แต่งตัวให้ประทับใจอัปเดตใหม่ ไอคอนใหม่ ห้า ทรงผมใหม่ สาม โค้ดใหม่ สวัสดีเหล่าผู้ที่หลงใหลในเกมแต่งตัวให้ประทับใจหรือ Dress to Impress ทุกท่าน เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา Dress to Impress ได้มีมินิอัปเดตที่จะมีไอคอนเกมอันใหม่ มีทรงผมใหม่ ห้า ทรง มีโค้ดชุดและเครื่องประดับ สาม โค้ด และมีของในห้อง วี ไอ พี ใหม่ หนึ่ง ชิ้น รายละเอียดจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยโดยเริ่มจากทรงผมใหม่ ห้า ทรง ทรงแรกจะเป็นทรงที่น่ารักมีแบบเขาเรียกว่ามีกระปอมอยู่ข้างหลังสองข้าง โดยที่จะมี toggle ทั้งหมด สาม toggle คือ toggle ทั่วไปปกติเป็นทรงปกติก็จะมีปอมปอมสองข้าง แล้วก็มีหน้าม้า toggle ที่สองจะเป็น toggle ที่มีเฉพาะปอมสองข้างจะไม่มีหน้าม้านั่นเอง ส่วน toggle ที่สามก็จะมีแค่หน้าม้าอย่างเดียวสำหรับคนที่อยากแต่งผสมกับทรงผมอื่นๆนั่นเองทรงผมที่สองก็จะเป็นทรงคุณหญิงคุณนายหน่อยๆ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้ สอง จุด toggle ก็จะมี สาม toggle เหมือนกัน ก็จะเป็นทรงผมคุณหญิงคุณนายทรงปกติ ทรงผมคุณหญิงคุณนายที่ไม่มีจะงอยปอยข้างๆ และทรงผมคุณหญิงคุณนายที่มีเฉพาะจะงอยปอยข้างๆ จะไม่มีทรงคุณหญิงคุณนายนั่นเอง สามารถเอาไปผสมกับทรงอื่นๆได้เต็มที่เลยทรงผมที่สามก็จะเป็นทรงที่เป็นลอนๆ แล้วก็เป็น ponytail ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้ สอง จุดเลย ส่วน toggle ทรงนี้จะไม่มี toggle นะครับผมทรงที่สี่ก็จะเป็นทรงที่เหมือนจะงอยขดอยู่บนหัว เป็นก้นหอยขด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 อยู่เต็มหัว ทรงนี้จะไม่มี toggle และสามารถเปลี่ยนได้สีเดียวเท่านั้นนะครับส่วนผมทรงสุดท้ายก็จะเป็นผมที่ถักและปล่อยยาวลงมา ทรงนี้จะไม่มี toggle และเปลี่ยนสีได้จุดเดียวเท่านั้นเหมือนกันของชิ้นใหม่ในห้อง วี ไอ พี จะเป็นเสื้อขน fur อยู่ตรงนี้เลยครับ และสามารถเปลี่ยนสีได้ สี่ จุดนั่นเอง จุดที่หนึ่งก็คือตรงบริเวณขน fur นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลย สามารถใช้ pattern ได้ด้วย ส่วนจุดที่สองจะเป็นบริเวณเข็มขัด จะเป็นสายด้านนอกของเข็มขัดนะครับ จุดที่สามจะเป็นสายด้านในเข็มขัด และจุดที่สี่จะเป็นตรงหัวเข็มขัดนั่นเอง ต่อไปเรามาดูของจากไอเทมโค้ดสามโค้ดใหม่กันดีกว่า โดยที่โค้ดแรกจะเป็น โค้ดแรกนะครับก็จะเป็นชุดสุดเวอร์วังอลังการนี้ที่จะสามารถเปลี่ยนสีได้ เจ็ด จุดเลย และมี toggle ทั้งหมด สี่ toggle นั่นเอง สี่ toggle สี่ แบบสามารถปรับสไตล์ได้ตามใจชอบเลย แต่ละ toggle ก็จะมีให้เปิดปิดแวววาวประกาย เปิดปิดความวิ้งวิ้งต่างๆได้ด้วย โดยทั้ง เจ็ด จุดที่เราเปลี่ยนสีได้นะครับ จุดที่ หนึ่ง และจุดที่สองเนี่ยจะเป็นบริเวณตรงตัวเดรสตัวชุดกระโปรงนั่นเอง อันนี้จุดที่หนึ่ง จุดที่สองก็จะเป็นบริเวณตัวเดรสเหมือนกัน ก็จะเป็นขอบขอบปลายปลายทั้งสองจุดนี้ยังไม่รองรับตัว pattern ส่วนจุดที่สามจะเป็นบริเวณตัวเพชรตัวเพชรตรงบริเวณหน้าอกตัวเครื่องประดับบริเวณหน้าอกนั่นเอง ก็ยังไม่รองรับ pattern เหมือนกัน จุดที่สี่จะเป็นบริเวณตัวเครื่องประดับที่เป็นบริเวณกลางดอกไม้ตามตัวชุดต่างๆ จุดที่สี่ก็ยังไม่รองรับ pattern เหมือนกัน จุดที่ห้าจะเป็นบริเวณกลีบดอกไม้บริเวณเครื่องประดับ โดยจุดที่ห้านี้จะรองรับ pattern แต่ก็จะมาแค่สีอย่างเดียว จุดที่หกจะเป็นบริเวณคอเสื้อและแขนเสื้อ และจุดที่เจ็ดจะเป็นบริเวณด้ายตรงกลางของเดรสนั่นเอง นี่พอแต่งมั่วๆมันก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยโค้ดที่สองก็คือ โดยโค้ดที่สองนี้นะครับ จะเป็นโค้ดอาวุธให้เราถืออย่างสวยงาม ก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด สาม จุด และมี toggle ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด toggle ด้วยกัน โดยที่เรามาดูเปลี่ยนสีแต่ละจุดกันก่อนดีกว่า โดยจุดแรกนะครับ ก็จะเป็นบริเวณด้ามจับนั่นเอง ตัวด้ามจับของอาวุธก็ยังไม่รองรับ pattern ส่วนจุดที่สองก็จะเป็นบริเวณเพชรบริเวณตรงเครื่องประดับของอาวุธนั่นเอง สามารถเปลี่ยนสีตาม pattern ได้ แต่ว่าก็จะออกแค่สีไม่ได้ออกมีลาย ส่วนจุดที่สามก็จะเป็นบริเวณปลายอาวุธก็รองรับ pattern แต่ก็ยังไม่มีลายเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละ toggle จะเป็นยังไงบ้าง โดยที่อันแรก default ก็จะเป็นการถือด้วยมือเดียว อันที่สอง low ก็จะเป็นการถือสองมือถือด้านล่าง อันที่สาม Scythe default ก็จะเปลี่ยนจากขวานเป็นเคียวแทน ตอนแรกมันเป็นขวานแบบนี้อยู่ใช่ไหม พอกด Scythe ปุ๊บก็จะเป็นเคียวขึ้นมา โดยที่เราสามารถเปิดปิดตัวเคียวของมันได้ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับคาถาเวทมนต์นั่นเอง ต่อไป Scythe Low ก็คือจะเป็นการถือเคียวอยู่ด้านล่างนั่นเอง อันที่ห้าก็จะเป็น Bounce Bounce ก็คือการเด้ง เราก็จะแบบถือแล้วก็เด้งขวาน ถืออาวุธและเด้งขวานอยู่ในมือ ต่อไป On shoulder ก็จะพาดอาวุธของเราเนี่ยเอาวางไว้บนไหล่ ต่อไป Side bounce ก็คือการให้มันกลายเป็นเคียว และเราก็เด้งอยู่บนมือ เด้ง เด้ง เด้งอยู่นั่นเอง Side on shoulder ก็คือจะเป็นการถือเคียวอยู่บนไหล่นั่นเอง เท่มากๆเลย โค้ดที่สามนั่นก็คือโค้ด โดยโค้ดที่สามนี้นะครับจะได้ของมาทั้งหมด สอง ชิ้นกันเลยทีเดียว นั่นก็คือโบติดหัวและกระเป๋ารูปดาวสุดน่ารักให้ feel แบบ magical สาวน้อยเวทมนต์มากเลย เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันดีกว่าว่าแต่ละชิ้นจะมีเปลี่ยนสีกี่จุดและมี toggle อะไรบ้างโดยชิ้นแรกจะเป็นโบติดหัวรูปดาว โบติดหัวรูปดาวเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด สาม จุด และมี toggle ทั้งหมด แปด toggle เปลี่ยนสีจุดแรกจะเป็นบริเวณโบหลักของเรา เราสามารถเปลี่ยนสีได้เลย แต่ว่ายังไม่สามารถใช้กับ pattern ได้ จุดที่สองก็จะเป็นบริเวณริบบิ้นของโบ บริเวณขอบโบ แน่นอนว่าก็ยังใช้กับตัว pattern ไม่ได้นั่นเอง ส่วนจุดที่สามก็จะเป็นบริเวณดาวกลางโบ เราสามารถเปลี่ยนสีได้เต็มที่ตามใจชอบ และยังไม่สามารถใช้กับ pattern ได้เดี๋ยวเรามาดู toggle กันดีกว่าว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวโบนี้ได้ยังไงบ้าง โดยที่ default หนึ่ง ก็จะเป็นการติดอยู่บนหัว default สอง ก็จะขยับออกมาด้านข้างนิดนึง ขยับออกมาด้านข้างนิดนึง default สาม ก็จะเลื่อนลงมาและโบมีขนาดใหญ่ขึ้น default สี่ ก็จะเป็นการสลับข้างจากข้างซ้ายมาอยู่ข้างขวา แล้วนางนี่มาบังทำไมเนี่ย ออกไป default ห้า ก็กลับมาอยู่ข้างซ้ายแต่ว่ามีขนาดเล็กลง นี่ให้เทียบขนาดกับ default หนึ่ง เลย behind head ก็จะขยับน้องโบไปอยู่ด้านหลัง แบบนี้เลย behind head สอง ก็จะขยับน้องโบไปอยู่ข้างหลัง แต่มีขนาดขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่มาก choker ก็จะเปลี่ยนน้องโบเนี่ยมาอยู่ตรงบริเวณคอ โดยที่แต่ละ toggle ก็จะสามารถเอา glitter วิงวิงของโบออกได้ด้วย นี่ก็จะเอา glitter วิงวิงออก นี่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นผ้าธรรมดา อ่ะเปิด glitter มันก็จะมีความวิงวิงมีความ magical ไอเทมชิ้นที่สองในโค้ดนี้ก็คือกระเป๋ารูปดาวสุด cute โดยที่กระเป๋ารูปดาวสุด cute นี้นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด สี่ จุด และมีทั้งหมด สาม toggle เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเปลี่ยนสีทั้งหมด สี่ จุดจะมีตรงบริเวณไหนบ้าง จุดแรกจะเป็นบริเวณตัวกระเป๋าที่เป็นรูปดาว นี่เปลี่ยนสีได้เต็มที่เลย และสามารถใช้กับตัว pattern ได้ด้วย น่ารักมาก จุดที่สองก็จะเป็นบริเวณโบด้านข้างนั่นเอง ยังไม่สามารถใช้กับตัว pattern ได้ เมื่อกดใช้ pattern แล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย บริเวณจุดที่สามก็จะเป็นบริเวณรูปดาวตรงกลางของโบนะครับ ก็ยังไม่สามารถใช้กับตัว pattern ได้เหมือนกัน และจุดที่สี่ก็จะเป็นบริเวณโซ่ที่คล้องกระเป๋านั่นเอง กดใช้ pattern ได้ แต่ก็จะไม่มีลายอะไร ก็จะมีแค่สีเฉยๆ ต่อไปเรามาดูตัว toggle ตัวรูปแบบของเจ้ากระเป๋านี้กันดีกว่า โดย toggle default นะครับ ก็จะเป็นการสะพายกระเป๋าอยู่ด้านข้าง เอากระเป๋าเนี่ยสะพายไหล่ toggle ที่สอง elbow ก็จะเป็นการเอาศอกเนี่ยถือกระเป๋าเอาไว้ห้อยโชว์แบบนี้เลย ส่วน toggle ที่สามก็จะเป็นการห้อยน้องพาดบ่าลงมานะครับ น่ารักมาก โดยแต่ละ toggle เนี่ยเราก็จะสามารถปรับแต่ง glitter ได้ โดยที่เราจะสามารถเปิดปิด เปิดปิดตัว glitter ของดาวได้ เปิดปิดตัว glitter ของโบ เปิดปิดตัว glitter ของตัวดาวตรงกลางโบได้นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับกับมินิอัปเดตในครั้งนี้ทำให้เกมน่าสนใจมากขึ้นเยอะมากเลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โบด้วยนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย เย้